ราศีกันย์ด้านการงาน การงานช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ มีแค่เรื่องอารมณ์และความเบื่อหน่าย มีความรู้สึกพยายามอยากจะหาทางออกให้กับตัวเอง ด้วยการไปหาอะไรทำเพิ่มเติมนะคะ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ ด้านการเงิน คุณอาจได้มีโอกาสได้เงินก้อนจากหุ้นส่วน หรือมาจากครอบครัวนะคะ ถ้าใครคิดจะวางแผนทำธุรกิจ ช่วงนี้เหมาะกับการเริ่มต้นเป็นอย่างมากเลยค่ะ ด้านความรัก ถ้าใครได้พบรักครั้งใหม่ ก็จะโชคดีได้พบคนรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ลักษณะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า ฝ่ายชายจะเป็นคนโรแมนติก และเอาใจใส่เป็นอย่างดีค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง 4G ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line สอบถามโทร 098-442-0234 หรือ add line id @prvariety.